โมงปลายไป เจ้าไปเจ้นอนนี่เหรอเจ้าไปนอนบ้านพี่สาว
อ๋อเนาะ
แฟนนะ
อันนี้มันธรรมดามันต้องเข้าก่อนด้วยแหละ มาหาลูก
ปีหกแปดเนี่ยนะครับ ได้กระทบในพื้นที่ลุ่มน้ำขานในเขตพื้นที่ปกครองของเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮาไล่ตั้งแต่บ้านโปงสนุกท้องฝา
นี่กะเพกะเพกะ
รถเข้าตลอด นี่มันจะท่วมประมาณเนี้ยขึ้นมาเลยเนี่ย
โอ้ยตู้เย็นกับท่วมอยู่เนาะ
ท่วมท่วมหน่อยเป็นเก้าอี้ไม้สักนี่เลย มันยังทนน้ำได้อยู่ ไม้สักไง
มันเป็นโอ้ย
ประเสริฐสิงแก้วฟู
ประเสริฐสิงห์แก้วฟู
ห้องมึงมีเฟซบุ๊กกันอะ
กะ
ประมาณนี้นะในในบ้านนะถ้าลงไปนอกนี่มิดหัวเลย เนี่ยประมาณเนี่ย นี่สี่ห้า ตุลาปีหกเจ็ด
ถึงนี่ถึงที่
ถึงนี่อ่ะปีนี้มาวันที่หนึ่งรอบสุดท้าย
เนี่ยล่างล่างลงที่ก็ได้ล่างเนี่ย
ไม่พอสูงเลยอ่ะ
ผมว่าคนมาถามเนี่ย
เอาถุงมาว่าเอาถุงมาเออถุงมาดิ
ได้กระทบในพื้นที่ลุ่มน้ำขานในเขตพื้นที่ปกครองของเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮาไล่ตั้งแต่บ้านโปงสนุกท้องฝายทุ่งเสี้ยว ป่าสัก ทุ่งแป้งแล้วก็ทุ่งหลุดนะครับรวมจำนวนประชากรที่ได้รับผลกระทบนี่หลายร้อยหลังคาเรือนนะครับแล้วก็ในพวกพืชผลเกษตรไร่นาเนี่ยก็จะอยู่ในความดูแลของทางเกษตรเราจะสำรวจความเสียหาย